สวัสดีค่ะ สบายสบายสไตล์ฟ้ากษัตริย์นะคะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้ว วันนี้คุณฟ้ามาประชุมประจำสัปดาห์ที่กระสันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงจนถึงเที่ยงนะคะ แล้วก็ขึ้นมาดูงานที่ขุนตาลค่ะ ไปบวชชีมา สิบหก วันกลับมา สนามสวยสวยนะคะหนูดูเนี่ยกรีนสวยมากแฟร์เวย์ก็สวย ดอกไอ้เหลืองไปดียทรสวยค่ะหนูบนเขาไหม
ค่ะ
ต้นสักก็ใบร่วงหมดละ ทะเลสาบน้ำใสใสนะคะ สวยมากหนูนะคะ อันนั้นกรีนหลุมแปดหลุมเก้าแล้วอันนั้นก็ลืมหลุมละหลุมหนึ่งอันนั้นหลุมสองนะคะ คุณประวิทย์ก็เปลี่ยนแบบใหม่ ขุดขุดลื้อๆทำทำกันทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะปรับปรุงอยู่ตลอด หลุมสองทำเป็นเกาะกลางน้ำใหม่ เดี๋ยวจะทำกำแพงกันดินนะคะ สวยงามดูโค้ดเข้ามานะคะ
ค่ะ
อากาศดีมากเลยค่ะ ฝนจะตกหรือไม่ตกตั้งแต่เช้าแล้วอุณหภูมิประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศานะคะ ก็อากาศดีสนามสวย กรีนก็ประมาณเก้ากว่านะคะ วันนี้สวยสดทุกอย่างเลย วันนี้มาประชุมพนักงานให้มีการพัฒนาปรับปรุง ให้สนามสวยอาหารอร่อยบริการดีเยี่ยมนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะกัสซันขุนตาลกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทค่ะ ทุกอย่างดีหมดค่ะ แต่ว่าขาดลูกค้านะคะ วันนี้ยังมีไม่ถึง สามสิบ คนเลยค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ราคาคนไทยราคาพิเศษถูกๆค่ะ เท่าไหร่อะหนูพี่ลืมมาละ วันธรรมดาเท่าไหร่เสาร์อาทิตย์เท่าไหร่วะ
<laughs> ไม่รู้
วันเสาร์อาทิตย์น่าจะสักเอ่อพันหนึ่งพันสองวันธรรมดากับเก้าร้อยแปดร้อยจำไม่ได้นะคะ อย่าลืมอุดหนุนละกันราคาถูกค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ค่ะ